การดำเนินงานของกระทรวงคมนาคม การพัฒนาระบบรถไฟฟ้า กรุงเทพและปริมณฑลเป็นพื้นที่ศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคม จึงมีนโยบายที่จะพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ และเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายที่ครอบคลุม เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง และช่วยสนับสนุนการติดต่อธุรกิจให้เป็นไปอย่างคล่องตัว ขณะนี้มีโครงข่ายรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการแล้ว หก สายทาง กระทรวงคมนาคมมีนโยบายเร่งรัดขยายเส้นทางรถไฟฟ้า สิบ สาย ตามนโยบายของรัฐบาล ระยะทางรวม สี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ภายใน แปด ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สายสีม่วง ช่วงบางใหญ่ บางซื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สายสีแดง ช่วงบางซื่อ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สายสีแดงอ่อน ช่วงบางซื่อ หัวลำโพง หัวหมาก สายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อ ท่าพระ และช่วงหัวลำโพง บางแค สายสีแดง ช่วงบางซื่อ รังสิต แอร์พอร์ตเรลลิงก์ ส่วนต่อขยาย ดอนเมือง บางซื่อ พญาไท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายสีเขียว ช่วงแบริ่ง สมุทรปราการ สายสีเขียว ช่วงหมอชิด สะพานใหม่ คูคต สายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรม มีนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สายสีชมพู ช่วงแคราย มีนบุรี สายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าว พัฒนาการ สายสีน้ำเงิน ช่วงบางแค พุทธมณฑลสายสี่ โดยการพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้า จะช่วยเพิ่มสัดส่วนการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว อันเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหารถติดและมลพิษ อีกทั้งยังช่วยเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลให้เป็นไปอย่างสะดวกคล่องตัว